ผู้ใช้ขนาดใช้ผมมันนี่นะ
ต่อจากทางแล้วไม่ใช่น้อย
ใช้ผมมาให้
ก็ขึ้นได้หลายแล้วพี่น้องเนาะ วานนี้แหละเพิ่นก็ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กายังอยู่เฮือนผู้วงคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะตอน สวยๆหน่อยนึงพี่น้องมื้อนี้กะโดยตั้งสร้างเพิ่นผสมปูนเนาะผสมปูนเพิ่นสิปลูก กระเบื้องนั่นแหละเพราะว่าว่านนี่เพิ่นก็ปูแล้วพี่น้องได้หลายเติบแล้วเนาะโดยมามื้อนี้เพิ่นกะกำลังผสมปูนอยู่เห็นเพิ่นมาผู้เดียวเนาะ เพิ่นมาก่อนหั้นนะ โดยตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบสวยๆเลยแดดก็ออกแล้วพี่น้องเนาะ โดยบ่ได้มาตอนแรกว่านี่เพิ่นก็ปูได้หลายเติบแล้วกระเบื้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าได้หลายส่ำใดแล้ว โดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมาตอนสวยๆ สร้างเพิ่นอยู่ในเนาะ เพิ่นเฮ็ด ปูกระเบื้องอยู่บ่หรือว่าจังใด
ลงไปตามไปง่าย
มาห้องเพลงม่วนแท้อันนี้ <laughs> น้องวันดีสบายดีล่ะ
สวัสดี สบายดี
สบายดี ทางผู้วงเพิ่นพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วบ่
ยัง
ยัง <laughs> หากระเติมเน็ตตอนแรงว่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเติมรายเดือนบ่ เพราะว่าว่านี่เพิ่นก็ลงไปแล้วพี่น้องคลิปเนาะ FC เพิ่นก็ถามกะ น้องอาตีก็เว้าในคลิปอยู่เนาะว่าเพิ่น เมื่อวานนี้นะบ่เบิดเน็ตเบิด เติมจักพันก็เพิ่นลงบ่ได้มื้อนั้นนะ
10,000แป๊บเดียวก็เบิดแล้ว
แบบลงครึ่งหนึ่งก็บ่ลงซ้ำเนาะ <laughs> จนได้เป็นเดือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮอดเดือนดอกเนาะ ทางแม่เพิ่นเก็บกวาดอันนี้บ่ อย่าปากละ
เอสลาลงไปตามไป
มันไม่แข็ง
เอสลาลงไป เย้มันเจ็บแล้ว
มันยังเกิดนะ
เบิ่งทางเทิง เพิ่นผสมปูนพี่น้อง ลาย อาบน้ำแล้วบ่นี่ หึ คือบ่มัดแน่ผมนะบ่ฮ้อนบ่ ยองแท้ อาบน้ำแล้วพี่น้องอย่าบ่สบายซับแห้งอาบ สร้างเพิ่นกันเนาะ ปูกระเบื้องแล้วพี่น้องไว้อยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าวานนี้ได้ส่ำใด น้องวันดีเบิ่ง งามบ่กระเบื้องบ้านเจ้างามบ่ หือ <laughs> วันนี้สร้างก็มาคนเดียวซ้ำเถอะ อันนี้เหยียบได้แล้วเนาะอันนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ อย่าเห็ดถือไม้ยังมาได้มันถือกะโหลมันหักได้ กะโหลเพื่อนเจ้างามอยู่บ่
เอาไม่มี
บ่มี <laughs> บ่ได้ปูกะโหลพี่น้องไอ้แทนน้องดอนเพิ่น มีแต่ผู้วงนี่แหละ เราสิไปหาหน่อไม้บ่
เริ่มจากเมืองว่ะ11
เสือกเพิ่นแทกด้วยนี่นะ
ไปที่หลายเนาะ
นี่ร้ายอ่ะ ตัวมันแดงมันขำลงตองมันลงอีก
อืม
มันใช่นะใช่ผมมันนี่นะ
อืม
ก็จะทำแล้วไม่ใช่นอน
ใช่ผมมาให้
ต้องแน่นั่นอีกได้เนาะเอาอันนั้นก็มันบ่เห็นผัดว่าเป็นอันนั้นโวบๆลงไป
ลายหอด
เขาแทกมันจะซื้อมาแทก
เพิ่นปูกระเบื้อง ว่านนี่ก็ได้ซำนี้บ่หรือว่าฮอดตอนแรงบ่
ตกแรง
เออได้จากตา2 4 6 8บ่วะ
9 10 11 12
ได้8ตา อืม สวยงามแฮงพี่น้องเนาะผู้ แบบมากๆ <laughs> ได้หลายเติบแล้ว
อยู่ดีๆนั่งดีๆอย่าไป
ของวันนี้ก็สาบเรียบร้อย น้องวันดีนางบุ้ง <laughs> น้องลินเป็นคนปัดบ่ สบายดีล่ะ
สบายดี
ปัดกวด มันได้มันแล้วก็จังปัด
บ่ดี
เพิ่นมาติดทางนั้นเนาะวันนี้เนาะ
ไปตามไป
เปลืองปูนเนาะ <laughs> ใส่ปูนหลาย ปูนกับทราย อาจจะเอาในใช้ซักคือมีแต่มักกี้หินนะ
ก็หัวในกองหั่นน่ะ
แม่เอามาเรื่องนี้กูเนี่ย
<laughs> มีคนตักให้เลย <laughs> น้องดอนจากตักให้เพิ่นนะ
ตรวจนะคะไหนมาเลย
แม่เพิ่นเก็บอันแนวเปื้อนๆออกมา ยัดกะโหลเนาะ ทางนอกเพิ่นก็ ก่อขึ้นได้หลายแล้วพี่น้องเนาะ วานนี้แหละเพิ่นก่อ สุดถึงเลย มันก็เร็วอยู่เนาะเฮ็ดสองคนเด้พี่น้องเอ้ยมามื้อนั้นเพิ่นก็ตั้งวงกบอยู่แต่มื้อนี้เพิ่นก็ ก่อแล้ววานนี้ เพิ่นมาก่อนเนาะมาคนเดียว เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางใน เพิ่นไม้อันนี้เพิ่นค้ำวงกบไว้ อันนี้ เพิ่นก่อมาฮอดทีแล้ว เป็นฟ้าหนึ่งแล้วเนาะได้ฟ้าหนึ่งแล้ว ยังแต่แถวขางยังมันนี่แหละ มือนั่นก็มีอาจจะ3คนบอกพี่น้องประมาณ3เลยเนาะบ่แม่น2เลยมาตั้งวงกบนำ เฮ็ดซอยกันเนาะ มื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็ปูกะโลอยู่ปูกระเบื้องเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะแล้วไวอยู่ดอก สร้างมันก็เฮ็ดไวเนาะ ทางผู้วงเพิ่นเฮ็ดกินบ่เพิ่นสิต้มปลาประมาณนี้แหละ
แม่ไปนอน
เพราะว่านี่ก็ไปซื้อปลาอยู่พี่น้อง โดยซื้อปลาดุกอยู่ตลาดเนาะจักเพิ่นสิมาเฮ็ดจั่งใดกินสิแจ่วบ่หรือว่าจั่งใด
ไปนอน
มื้อนี้ก็ แม่เพิ่นว่าสิไปหาหน่อไม้
เพื่อนเพื่อนมันทั้งคืน
ห้องน้ำ กระเบื้องก็เหลือมากๆ โอ้นอนอยู่เลยทางนี้
นอนจะไปนอน
บ่นอนเลยล่ะลุกขึ้นบ่แม่นแนวนอน เฮ็ดแล้วก่อนเนาะ
แล้วมันทั้งคืน
มันคือเนี่ยค่ะ
นั่งอยู่
คืนจะนอน
น้องมาดียังนั่ง น้องกะทิอาบน้ำ อาบน้ำบ่ โดยสบายดี เพิ่นอาบน้ำเลยบ่เฮ็ดละบ่เฮ็ด
เห็นได้คลิปพวก
นั่งเบิ่งสร้างเฮ็ดเลย
กราบสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง นี่บอกนอนกันหล่อ มันก็เสียแทกเม็ดเลย ไป แทก
บ่กวนเพิ่นเฮ็ดเด้อล่ะเด้อออกมานอกพี่ <laughs> เพิ่นบ่ได้ลิ้นเด้นะ ผู้หนึ่งสิมาตามหลังบ่หรือว่ามาผู้เดียวมื้อนี้
มาทำน้ำประมาณเสือ
อืม <laughs> มันพักผ่อนมาจ้า
เรื่องขี่หมูมันอยากนอน
อืม
บักดอน มา นี่อยู่เป็นเสือเขา เอาละ
ได้ เออ
ไปแม่ของเราไปแม่เราไป
เพิ่นแทกไว้
แม่มอนมากเหมือนจัดการลงไป
ตัวนี้ก็คือว่าสาวเรียบร้อยเนาะ
อย่าเหยียบได้อย่าเหยียบได้นั่ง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 เขาก็ปูงานไปไปออกนอกผมจะไป ไป
อันพอดีได้สามห่อพี่น้องเอ้ย
ไปดอนออกนอก
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบาดนี้ มีแต่ติดกระเบื้อง บ่มองเพิ่นเฮ็ดนะบ่เหยียบเด้อล่ะเด้อ
นี่เดี๋ยวรถลุงมอนมาเนี่ย เห็นรถนะ ออกไปเด้อเสียเด้อ จะมีอันฟ้องอยู่เหรอ มาเลยหมอมาเลย บุดอนหนึ่งต่อนี่
<laughs> ต้องให้บอกแล้วเด็กน้อยก็ได้ ผสมปูนพี่น้องทางนี้ก็ เอาบ่แม่นน้ำล้นนะบ่ลิน ไผเปิดน้ำนะ
เด้อนำรถเด้อเด้อ
พิษไหมนะ
ยืนเป็นนั่น
มอดน้ำเนื้อแน่นะคะในมองได้นะเออมันเต็มแล้ว เพิ่นเป่งนะผสมปูนพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นบ่ถอดได้ใช่จ้ะบ่แม่นบ่ถอดอยู่นะ อืม
ตามมันโน่ คือว่าไปทางไหน รอดปลาให้เดินได้แท้
<laughs> เพิ่นก็เอาออกไปใส่แหละพี่น้องเนาะอันกระเบื้องนี่
มันมาสวยแท้ แล้วตีแล้ว
มาเช้าอยู่ สวย
มันเป็นยังไง
มัน แก๊กกระโปรง
ยังก็ไปหลอกปลาไปเลยเลย
เอา มันชอบอ่ะเข้าไปเป็นปลาเรื่อย
ไม่ใช่ปลาไปเลย
เอามันคอยมันโดนนี่
จัก
ปลาไม่ยากเลย เข้ามาแล้วกู
นี่นั่นปลาไปเลย
เอาถามเมียลงขึ้นยังไงแล้วนั่นก็
แล้วตีเราเงินไปหลอกปลาไปเลยใช่หรอ
โทรศัพท์ใส่ไม่ได้ใส่แบบพอมันมีเสียงแค่ดี แล้วต้องขอต้องออกหูเลย
มันเป็นยังไง
ฟังดีๆได้ยินอยู่ เช้านี่ บอกให้ร้านมาส่งอย่างเงียบบอกให้อ้ายมาส่งอย่างเงียบ เอา หาที่มาส่ง
มันตรงไหน ตรงนี้นะ
ตรงเขาอยู่นะ
สอนเขานะ
เขาก็ไปสอบรถเขาไม่เป็นนา
ไปซื้อขั้นใหม่หรอก
ได้เงินแล้วซื้อคันใหม่ดิ รถจะมีปัญหาผมว่าพี่น้องเอ้ย
เสียเงินให้ขั้น200 ดอล
คันละ200
พ่อของคันหนึ่ง ลูกพ่อสิ ออกไปอยู่ลมหมุน
สอบน้อย
ให้อยู่ลง
ไปดิเพื่อนเอาคนไป
สร้างว่าแล้วฟังอยู่ได้ไปเลย <laughs> ครบเลยพี่น้อง
ไปเด้อไปเด้อ
มันอยากโอนเนาะเด็กน้อยกันหลายคนเนี่ย
คนนั้นมาเหยียบคนนี้มาเหยียบยืน
ย่านมันนั่นนะกระเบื้องบ่อนั่น ลุกไปเบิด
เขาว่าเขานั่งอยู่ก็ว่าพยางวนพุ่นวนพี่
ย่างไปย่างมา
เฮ้ยเดินสนามหน่อย
มื้อนี้ก็อาจจะได้หลายเนาะติดสองคน เต็มห้อง
เดียว
อืมทางอ้ายนะติดบ่ได้บ่เป็นบ่ อืม
คนนึงเอาปูน
ผู้หนึ่งเอาปูน
เอามาหมอนเอามาปูนนะแล้ววะ
ต่อยกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวบอไอหมอนเอ้ย
อันนี้นี่จะเหยียบได้บ่นี่
อันนี้ก็ลองไปลองมาเหมือนกันไปอยู่
แต่ว่าสิฮู้
เพียง
ฮู้กว่าตัวอื่นได้ค่ะวะ
เฮ็ดดีมากสินอนเนาะเนาะอันเนาะนี่
<laughs> ลงมือติดกระเบื้องยามเช้าเนาะได้ประมาณนี้แหละ มันก็ติดแต่ว่านนี่แหละเนาะ ติดตัวว่านนี่ไหลมา มันก็แดดคักเนาะ มักบวบแล้วในนี่แล้วเอาไปแล้วบ่ เห็นมีหน่วยยาวๆเนาะ อันนี้บ่ซื้อมาวานนี่นะ ซื้อ20,000ได้จักโต3บ่หรือ4
สี่
เออว่าจะถาม จะเห็นบ่เป็นขอดขอดกันนะ
บ่เห็นกูหาอยู่บ่เชื่องบ่ใช่
เดี๋ยวนี้
เพิ่นก็รีดปูนอีหยังให้เขาคักแน่พี่น้องเนาะมันจังบ่ว่ำ เวลามันแห้งแล้วมันสิโบก เหลือมาม่า
มีเท่าไว้ปาดปูนอย่างนี้ครับ
ข้างล่างนี่มาลง เห็นไหม
นะ
มาข้างข้างนี่ต่อลงมาลง
นี่มีไหม
เหลืองแม่
เอา
ติดกระเบื้องพี่น้องเนาะ ห้องน้ำก็ก่อได้หลายเติบเลย โดยพี่น้องเนาะเพิ่นติดกระเบื้องซอยปูนอีหยังซอยกันนั่นแหละ โดยเดี๋ยวคลิปนี้เนาะน้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
มันเอาตะปูไปเห็นนอน